สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่เลยครับ เรื่องวงจรหนี้ขนาดใหญ่ หรือที่เขาเรียกกันว่า Big Debt Cycle มันคืออะไร แล้วเอ่อมันเกี่ยวอะไรกับการเมืองโลก ความรวยความจน หรือแม้แต่เทคโนโลยีใหม่ๆบ้าง
ค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนมากจริงๆค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะครับ มีทั้งบทวิเคราะห์ รายงาน พอดแคสต์ บทความต่างๆ คือเราพยายามกลั่นกรองมาให้ได้ภาพที่รอบด้านที่สุดนะครับ
ค่ะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมจริง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกลไกมันนี่แหละครับ ว่าวงจรหนี้เนี่ยมันทำงานยังไง และทำไมหนี้ของประเทศมันไปเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศได้ยังไง เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำหรือความเป็นไปได้ที่จะมีการรีเซ็ตหนี้ครั้งใหญ่กันไหม เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ความขัดแย้งระหว่างประเทศมันดูร้อนแรงจัง หรือว่าทำไมเรารู้สึกว่าคนรวยก็รวยขึ้นเรื่อย คนจนก็เอ่อเหมือนเดิมหรือแย่ลง
ๆ ช่องว่างมันกว้างขึ้นเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องพวกนี้อาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในเรื่องวงจรหนี้นี้แหละครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่ภาพใหญ่ๆก่อนเลยนะครับ แนวคิดเรื่องวงจรหนี้ขนาดใหญ่ คนที่พูดถึงบ่อยๆ ก็คือเรดาริโอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีเหมือนฤดูกาล คือมีช่วงที่เอ่อก่อหนี้กันเยอะๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจใช้จ่ายกันเต็มที่
ค่ะ แล้วก็จะตามมาด้วยช่วงที่พยายามจะลดหนี้ลงแต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวกันไม่ได้หรือลดไม่สำเร็จ
ครับ
มันก็อาจจะนำไปสู่วิกฤตได้
อ๋อครับ
ซึ่งวิกฤตเนี่ยค่ะ มันมักจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ๆเลย
น่าสนใจมาก
คือช่วงวิกฤตการเงินเนี่ยความขัดแย้งมักจะปะทุขึ้นง่ายมากทั้งในและนอกประเทศ